สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโมเน่เกมมิ่งนะครับผม และในวันนี้เนี่ยเราจะมาเล่น Call of Duty เหมือนเดิมนะครับผมและเราก็มาอยู่กับป้าป้า
โอเคครับป๊าป๊าก็มาด้วยนะครับไก่เหมือนเดิมนะครับมาเป็นร่วมทีมโมเน่นะครับ
ใช่แล้ว ซึ่งในวันนี้เนี่ยเรามาแบบเล่นสดๆเลยเพิ่งเข้าเกมเลยนะคะตาแรกมักแพ้เสมอ
โอเค
เพื่อนโมเน่ได้กล่าวเอาไว้นะครับ
โอเคงั้นป๊าป๊าก็อ่าเป็นซุ่มๆนะป๊าจะเล่นแบบ safe safe นะครับป๊าจะไม่บู๊นะ
ตา ตานี้เราจะเล่นเล่น อ่าไม่ไม่ใช่ตานี้สิคลิปนี้เนี่ยเราเราจะเล่นสองตานะครับ เพราะว่าเราจะมาพิสูจน์กันว่า ตาแรกมักแพ้เสมอ และตาที่สองมักชนะเสมอจริงไหม เรามาพิสูจน์ในวันนี้กันซึ่งอ่าโหมดที่โมเน่ อ่า กดไปก็มี Fortnite Fort Fortnite เอ่อ เอออันนี้แล้วกัน อ่าเอาซูมซูมค่ะอ่า โอเค แล้วก็ Team Deathmatch นะครับผมนะอู้โหมดใหม่ ประมาณนี้นะครับผมนะ ก็ loadout โมเน่ก็จะมีใช้อยู่สามอัน อันแรกก็เป็น ไอ อันนี้ นะ จำชื่อไม่ได้ ส่วนอันที่สองก็เป็น เอ็ม สี่ ไม่ได้เติมนะครับ อันนี้
พวกเราคือสาย
ฟรี ถึง skin มันจะเติมก็ตาม เพราะว่ามันแจกฟรีอะนะ ใครใคร ใครทันก็โชคดี ใครไม่ทันก็ นี่ แล้วก็อีกอันนึง เอ็ม สิบสาม โมนี่ดีใจมากครับ นี่ เอ็ม สิบสาม บัฟครับทุกคน อ่ะ ก็ อ่า ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม ก็เราไปลุยกันเลยครับผม
แน่ทุกคนกดติดตามหรือยัง ยังไม่กดเหรอ หรือว่ากดแล้ว กดแล้วใช่ไหมโอเค ไปดูคลิปต่อได้
อย่างไร
เออเอาด่านแรก ด่านแรก
แบบนี้ไม่ถนัดนะ
ใช่แต่ว่ามันอัปเดตด่านมาใหม่ ไอ้ด่าน ขวา แต่ว่ามันอัปเดตด่านมามานานแล้ว อืม มาแล้วครับ วันนี้ก็จะใช้เป็นปืนนี้แล้วกันนะ ตาแรกมักแพ้เสมอ มันจะจริงไหม เราไปดูกัน ทีม Deathmatch ถ้าเสียงแปลกๆก็ขอโทษด้วยนะ พอดีว่าแบบใช้ไมค์อะนะ เสียงมันก็จะแปลกๆหน่อย วันนี้ไม่รู้ว่าเสียงแปลกไหมนะ
นี่ป๊าได้คิวแรก
ว้าวว้าว
อ่ะป๊าตายคนแรกด้วย
<laughs> ว้าว นี
Target down.
่ เป็นไงครับ ได้คิวแรกแล้ว ว้าวว้าว
Get down, sniper!
อ่า เรียบร้อย กระสุนน้อยเป็นเหตุ ลืม reload เป็นเหตุครับ
Enemy in sight.
ศัตรูอยู่ในตรงนี้ โอเค
โอ้
หายไปละ
โหเรานำอยู่นะเก้าหกนะ
เออ ใช่ คือด่านนี้ถ้าเราอยู่ตรงกลางอ่ะ คือเสี่ยงมาก เพราะว่าช่องทางมันแบบเยอะมาก เนี่ยเห็นไหมโมนี่โดนเข้าหลังละ อีกอย่างหนึ่งอ่ะ มันแบบเป็นวงกลมเนี่ย ทางเดินมันเป็นวงกลมอ่ะ เราก็แบบเผลอไปฐานศัตรูได้อะนะ ด่านนี้ก็จะมีความยากหน่อย
Tango down.
อ่ะ
U A V recon ready for deployment.
Reloading. Cover me.
เนี่ย
Hunter killer drone on standby. We've taken the lead.
Target down. Reloading.
อืม ทางนี้ทางนี้มันเรียกว่า เดี๋ยววันนี้จะเข้าไปบังไฟ อ้าว หูฟังหลุด โอ้โห เอิม
Friendly hunter killer drone deployed.
เออ เออ แป๊บนึงนะทุกคนพอดีหูฟังหลุด เอิมศัตรูฆ่าผมไปเลยครับพี่ เออ โอเคได้ละทุกคน เฮ้ย โชคดี
Tango down. Enemy contact. Target down.
มากน้ำโปะหม่ำหม่ำหม่ำข้าวต้ม ข้าวต้มคุมหลี สกิบิดี้โกรธมาก แล้วก็ตามน้ำโปะไปนะครับ
We've taken the lead.
ตอนนี้ เราได้ใช้น้ำโปะแล้ว อุ้ยอุ้ยน้ำโปะเมื่อกี้อะไรอ่ะ เราก็เดินตามน้ำโปะไป อ่ะ
Stealth chopper.
นี่
เพราะว่าเราชนะแน่เลย
Friendly stealth chopper inbound.
ค่ะ อืม ปื้มขี้โม้ เพื่อนโมเน่ขี้โม้ครับผม
Tango down.
เพื่อนโมเน่โม้มากนะทุกคน เพื่อนโมเน่ขี้โม้มากเลย
Enemy down.
โมเน่พูดว่า เพื่อนโมเน่คีโม
Taken the lead.
เพื่อนโมเน่ เพื่อนโมเน่ฉีดยาคีโม
Predator missile inbound.
เพื่อนโมเน่ขี้โม้นะครับ อ่า ไม่ใช่ยาคีโม อืม
Hunter killer drone ready for deployment.
โมเน่ว่าโมเน่ควรลดเสียง
เดี๋ยวพออัดแล้วเสียงไม่ได้ยินนะลูก
ไม่หมายถึง อ่า เสียงเกมอ่ะ
อืม
เพราะว่าโมเน่อันนี้
หูฟังกับอันนี้น่ะมันแบบไม่เหมือนกันนะ
คือแบบพอมันระเบิดแล้วอ่ะ หู
ชนะแล้ว
Contact with enemy.
ขี้หูโมเน่สั่นสะเทือนอ่ะ อ่า โมเน่ เอ็ม วี พี มั้ง
โอ้ยจริงๆปรากฏถูกใจแล้ว
จะมาดูช็อตที่ได้อันนี้กัน ไม่ช็อต มานะ
Contact with enemy!
ป้าเล่นแบบที่สองเหมือนเดิม
นี่ทุกคนคือแบบมัน Amazing มากเลยทุกคน เอส เอ็ม จี ระยะไกลครับตบมือ เอส เอ็ม จี ระยะไกล
Nice work. Well done.
Amazing มาก เอส เอ็ม จี มันระยะใกล้ อันนี้เอาไประยะไกลได้ไงไม่รู้
อ่าไปตาต่อไปเลย
ตาที่สองนะครับโมเน่จะเลือกเป็น เอ็ม สี่ แน่นอนนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าลูกรักโมเน่ไงล่ะ อืม เอา มานี้ ก็ถ้า เอ็ม สี่ ไม่ work ก็ค่อยเปลี่ยนเป็น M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  สิบสาม เอ็ม สิบสามนะครับ เดี๋ยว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 นะเมื่อกี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ อ๋อไม่มีอะไรครับเมื่อกี้แบบ เมื่อกี้แบบรับภารกิจอยู่ทีดีใช่ไหมไม่ใช่รับภารกิจสิรับ quest ไอ้ตรงเนี้ย ซูมซูมซูมครับ คนตัดซูม บอกตัวเองนี่แหละฮะที่ซูม ฮะ ตรงนั้นแล้วมันแบบมี legend ไง ของของระดับ legend ก็แบบเฉยๆใช่ไหมแล้วพอมารู้สึกตัว เฮ้ย อ้อ อ้อ <laughs> เข้าไปเช็คดูว่ามันคืออะไรนะฮะ
โอเคไป let's go
ละ พอละไป นูข้าว ด่านถนัดด้วย
ด่านถนัดมักแพ้เสมอ
<coughs>
<laughs> แพ้บ่อยเหมือนกันนะลุงเท้าล่ะ
ด่าน ถ้าป้า ถ้าป้ามาอยู่ใน อ่านุกทาวก็ มีโอกาสแพ้นะ
ถ้า ถ้าป้าเล่นระวังอ่ะก็ไม่แพ้ป้าจะดักซุ่มแต่มันไม่หนุกอ่ะ มันต้องบู๊แหลกลาน
Front line.
ป้าจะเล่น safe ให้แล้วกัน
เนี่ยโมนี่เอา ดี อาร์ เอช ดีกว่า ดี อาร์ เอช บูเยอะ ดี อาร์ เอช บูง่าย
Smoke out.
กระสุนหมดก็ง่ายเหมือนกัน
Target down.
ปัก
Reloading. Sniper.
อุ้ยป้ามี snipe เออเออ อืม
Enemy down.
บาลากาซากาตา
We've taken the lead.
สปุกตาเหนะ
Sniper down.
เข้าหัว
U A V recon standing by.
อาสปตา
Repeat, U A V, U A V online.
ยู เอวีครับ ยู ไอ ดี U ยู เอ วี ครับ ตัวมันเข้ามาข้างหลังอ่ะ
Contact with enemy.
ดูดูดูตรงนี้ตรงนี้เรามาเราต้องมาดักตรงนี้ฉลาดเป็นไง บิวมาเลยบิว บิว
Target down.
จีเนียส
Down!
โอ้โหสไน หนีสิครับรออะไรแต่เรามี ดี อาร์ เอช ตรงนี้ตรงนี้
Enemy in sight.
บิลจีเนียส
เออ
We've taken the lead. Objective almost complete. Keep it up.
ตรงนี้ชัวร์ตรงนี้ มีชัวร์
Friendly Predator missile inbound.
ตรงนี้มันเข้ามา
โอ้ไม่โดนอ่ะ
Be advised, hostile hunter-killer drone inbound.
บิลโด จีเนียส ตามตามติดตามติด
Enemy contact.
โอ้โหแว่นทุกคน
Hunter-killer drone on standby.
ไอ้ ไอ้แว่นที่แว่นน่ะ มันมันมาแทงตา โอเค ถอดแว่นเล่นเลย ไม่เป็นไรมันคือแว่นกรองแสงนะคะไม่ใช่แว่นสายตา
ป้าเล่น safe ก็ได้อยู่ ตอนนี้ป้าบุกแล้วตาหลัง
อย่าอยู่ คือแบบยังไงก็ชนะ เราเ ล่นบุกเลย
U A V online.
Target down. Reloading. Cover me. Reloading. Enemy contact. Tango down.
โอ้ยโยตำนานเออ
We've taken the lead.
กำลังจะพูดเลยว่าตำนานโอโยโยกลับมาแล้ว
Hunter killer drone deployed.
Target in sight.
สปาเตป อืม อืม อืมตรงนี้ไม่มี
Target down!
อืม บนบนแย่
Changing mag!
Friendly airstrike incoming.
Target down! Reloading! Cover me!
อ้าว
We've taken the lead.
คิดว่าตายแล้ว นี่
U A V recon ready for deployment.
ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ไม่มี อาชเวฟสปาเกตเต้
Tango down!
Hunter killer drone ready for deployment. Keep on them. We're winning this one.
Reloading.
ซัดสมดแม็กเลย
Cover me.
Hunter Killer Run of the Court
Friendly hunter killer drone deployed.
Tango down.
Predator missile on standby.
คิวสุดท้ายครับฟู
คิดว่าได้ใคร
โมเน่
คนนี้เหรอ <laughs>
ป๊าป๊าใช้ปืนอะไรอ่ะไทยสิบห้า
ไม่ป้าป้ายิงจนหมดแล้วก็ป้าไปจิกปืนเข้ามา ก็คือยิงมันมากเลย
Enemy contact!
โหเนี่ยไทยไทยยี่สิบห้า
เฉพาะตรงนี้ หกเจ็ดตัว
ไทยยี่สิบห้า
Sniper.
โมเน่ไทยยี่สิบห้าพูดเป็นไทยสิบห้าเฉย
แต่ว่ากระสุนมันหมดเร็ววันนั้นอ่ะมันยิงได้นิดเดียว
ไอไทยสิบห้า
ป้า เอ็ม วี พี นะจ๊ะ
Good job.
ติดจ้าจ้า
สุดยอดเลยนะจ๊ะ คิวได้กี่ตัวเนี่ย
เดี๋ยวมันนี่ดูให้ฮะมันนี่ออกจากห้องแป๊บไหนๆก็จะจบคลิปละ มาดูที่ ประวัติตรงนี้ ว้าวว้าวว้าว นี่นะฮะ ป๊าป๊า คิวไปยี่สิบสองตายสอง
อืมโมเน่คิวเท่าไหร่
มาได้คิว
สิบเจ็ด
สิบเจ็ดตายสองเหมือนกัน
อืม
นะฮะ นี่นี่นี่ นี่เห็นไหมโมเน่ดูนะ นี่ตาแรกตาแรกของวัน ของเมื่อวานนะที่โมเน่เล่นเมื่อวานน่ะนี่ ตรงนี้ ไอตานี้ตาแรกของวันนี่ อ่าแพ้ใช่ไหม อ่าไม่ใช่นี่อันนี้ตาแรกของวันของเมื่อวาน นี่อันนี้แพ้ใช่ไหมอ้าวอันนี้เล่นกับป้านี่ อืม อ๋อใช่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 
ไป เอ็ม วี พี
ใช่ อ่าอันนี้ตาที่แพ้ตาแรกตาสองนี่ตาสองชนะ กับมือ ครับผม ส่วนอันนี้ของอ๋อใช่วันนั้นเล่นสามเล่นกันสามตา นี่ ก็ประมาณนี้ละกันนะครับผม นะเดี๋ยวเข้าทีมมา เอ่อ อ้าวป้าไปดันแรงซะแล้ว
ตาออกมาแล้ว
<laughs>
จะจบคลิปแล้ว
โอ้โหป๊าป๊าก็ตอนนี้ก็คือ อ่าป๊าเล่นนุกทาวนะครับผม
สายลูกข่าว
ฟอร์เรไนท์ด้วยฟอร์ไนท์นะคะด่านฟอร์ไนท์ด้วยนะครับตอนนี้ก็เริ่มแมตช์แล้วนะครับผม
ตัวผลิต
แผนที่อยากที่เลยนะครับผม ศัตรูมาแล้วนะครับผมตัวอย่างเท่พูดสิ <laughs> นะก็ นี่ ถ้าชอบนะก็กดไลค์ด้วย คน นี่ เป็นยังไม่จบนะทุกคนอยู่นี่คือคืออ่าสภาพคนที่หนีหนี หนีนะครับหนีออกจากเกมนะครับผมนะ หนีไปดันแรงนะครับผม นี่ นี่ครับคน อ่า
ใช้ได้นะทีมนี้
อ่า ทุกคน นี่นะฮะ ขอไม่เปิดเผยหน้าตาแล้วกันนะครับโอ้ไฟฟ้าสถิต สถิตป้าซะแล้วนะครับนี่ครับ อืม อืมยิงไปเลยอืม headshot ด้วยเอาไม่ headshot แค่ long shot นะครับผม มาดูอืม อ๋อ อืม
นี่นี่ เหลืออย่างสุดท้ายนี่ครับ เจ้าเจ้าดื้อครับ ไอ ไออันนี้ไม่เกี่ยวนะ อันนี้มัน ไมค์ของเรา นี่ อันนี้ตัวดื้อครับ อันนี้ตัวดื้อที่มันหลุดตอนนั้น นะ ที่มันหลุดนะฮะ นี่ ตัวดื้อเจ้าดื้อนะครับ นี่แหละ บ๊ายบาย